ครับ
เชิญหน่อยครับ
ไปไหนเนี่ยไปไหนคะ
ขายเสื้อครับ
ขายเสื้อตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นะฮะ
หาแนวทางดีๆได้ดีมาก
ไหนอ่ะ เลยนำ
ไหนเอ่ย
กำลังเดินเดินเลย
อยู่ตรงกลางฮอลล์อ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เขา เอ็กซ์ แอล หมดแหละ เอ็กซ์ แอล กี่ตัว
กระบะเนี่ย
บอกมาเลยครับ ตอนนี้เหลือ L กับ เอ็กซ์ แอล ไม่ไม่ดังครับ
ครับครับตอนนี้
ดังมากดังมาก
เอ เอฟ มาขายเสื้อครับอยู่ตรงเกาะกลางเนี่ยนะครับ
เกาะกลางเกาะกลาง
นะครับ
ของเด็กของของเด็กไซส์ใหญ่ประมาณไหนเด็กดูได้ไหม
เดี๋ยวจะงงกันนะครับว่าเสียงใครครับนี่คือเสียงนักสัปดาห์ทองนะครับ ตุ้ยเอกนนท์นะครับ ตอนนี้ เอ เอฟ นะครับมีนัทสัปดาห์ทองนะครับนัททีนะครับแล้วก็ออฟกระลอกแท้นะครับออฟกระลอกน้อยนะครับผม
อ่ะ
เล่นครับ ตัวละร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับช่วยกันดูนะครับขอบคุณครับ
ตัว นี่ให้อย่างนี้เหรอ <laughs>
ใส่ถุง
เหลือแต่ L กับ เอ็กซ์ แอล ครับ เหลือเหลือแต่ L กับ เอ็กซ์ แอล ครับ L สวัสดีครับ
M ตัวสุดท้าย
เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
พี่ค่ะพี่ค่ะ
สามตัว
M นะครับ M
สี่ร้อยห้าสิบครับ
เอา L เหรอ L ตัวนี้ด้วย
ไม่มีมีแต่ L กับ เอ็กซ์ แอล
นะไซส์ L
L ตัวหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
L L L
L นะ
ตัวหนึ่ง
ของพี่ตั๊กพี่
ครับออนครับ
L ตัวนึง
ยังไม่ได้ครับไม่นาน
มาแล้วครับ เสื้อเยอะมากครับมีพี่ตุ้ย
L หนึ่งตัว
มีพี่นัทพรนะครับ
แม่ตัวไปแม่
และทิวด้วยเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องครับ
ตัว
ครับวันนี้เราก็มาช่วยกันทำบุญนะกับโครงการดีๆครับ Together We Can ครับร่วมกันเราทำได้นะครับเสื้อยืดตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเสื้อโปโลนะครับสองร้อยห้าสิบครับแต่อย่าสงสัยว่าเฮ้ยวันนี้ซื้อแล้วจะหมดหรือเปล่าไม่หมดนะครับเพราะว่ามันมีอีกหนึ่งวันนะครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะ
ครับพี่โด่งครับ
เอ็กซ์ แอล
ครับ
เราเอาไปร่วมสมทบทุนทำการกุศลด้วย
ใช่แล้วครับเข้ากองทุนนะครับรวมเราทำได้ครับพี่โด่งครับ
Together We Can รวมกันเราทำได้
ถูกต้องแล้ว